แม่ เคยเห็นหมาชอบทุเรียนไหมหมากินทุเรียน
เคยเห็นเคยเห็นลิง
ลิงชอบกินทุเรียน
ลิงลิงกินทุเรียนวันก่อนคุณลุงที่เป็นเจ้าของเนี่ยซื้อทุเรียนโลแล้วเป็นร้อยให้เลยนะ
เออ ครับ มันมีหมาครับชอบทุเรียนฮะที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับและทุเรียนที่มันชอบมันเป็นต้องทุเรียนหลงหลินลับแลด้วยนะคุณ
โอ้ เฮ้ย
แต่นี่มันแก่นมันน้อยไงอ๋อหลงน้อยหลง
มันโลละหกเจ็ดร้อยเลยนะ
เออ
มันบ่มีเม็ดอ่ะมันก็กิน
เจ้าของบอกว่าถ้าไม่ใช่หลงหลินลับแลนะ
ไม่กินเหรอ
ไอ้ที่เม็ดมันใหญ่ๆก็ไม่กินมันรู้อีกนะ
โอ้ อุ้ย
มันรู้อีกนะ
หลายคนอิจฉาหมาเนี่ย
ดูสิ เป็น เนี่ยฮะของพี่นงนุชจิตจงนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ด
อ่า อื
นะ
ม
โอ้ยเจ้าหมาตัวนี้มันเป็นหมาพันธุ์ไทยสีดำครับ
อืม
ชื่อว่าเจ้าถุงเงิน
หน่วยละ
นะฮะ
มัน
มันชอบมากมันกินทุเรียน
ถุงเงินโอ้ชื่อก็ดีด้วยนะ
เออทุเรียนต้องหลงหลินลับแลเนี่ยนะครับ
อืม
โอ้ แกบอกนอกจากกินทุเรียนชอบกินทุเรียนแล้วนะบางทีมันกินลังสากลองกองด้วยนะ
อย่างอื่นอีกก็เจ้า แปลก
โอ้
เออ
อืม
เนี่ยกลายเป็นชอบเลยเพราะว่าเลี้ยงอยู่ในสวนทุเรียนอ่ะเนาะ
ค่ะ
เออแล้วมันจะอยู่ใกล้ๆมันจะเดินวนคอยอ้อนกินอยู่ตลอดแหละเอาไปฟังดูนะฮะเจ้าของว่าไงครับ
อ่า โอ้
ๆมันไปอยู่ความจริงว่ามันใจชีวิตอยู่ในสวนในป่าแล้วก็เป็นป่าทุเรียนเนาะมันบ่มีอย่างกินที่นี่มันก็กินทุเรียนลองกองอะไรอย่างมันกินหมดอ่ะ จากว่าตอนเด็กๆมันบ่กินมันบ่เคยกินอย่างพอมันไปอยู่ในป่าเนี่ยอย่างมันก็ปรับตัวมันใจชีวิตในป่ามันก็จอบกินทุเรียนกินลองกองมันก็ยังมัก ขนาดลองกองก็ต้อง นำมันแกะให้มันกินมันก็ยังนั่งกินอยู่อันเนาะกินลองกอง หน้าทุเรียน
อย่างอย่างทุเรียนนี่เราจะ
ค่ะทุเรียนนี่มันก็กิน ค่ะหากเอาฐานนุยในที่ว่างอมๆแกะง่ายๆเขามาไว้หน้าบ้านนี่มาได้อะมันลักแกะกินเองเนาะ
นี่ท่านผู้ชมฮะปกติหมาเราก็ไม่ค่อยเจอว่ามันชอบกินพวกผลไม้นะ
เขาเขาไม่ค่อยกินผลไม้นะเออเขากินพวก
หมาไม่กินนะ หมาจะชอบกินของคาว
กินไก่กินเออกินหมูกินอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออต้องคาวคาว นะครับถ้ามัน
อืม
ผลหมากรากไม้มันไม่ค่อยกินน่ะแต่นี่ก็ถือว่าแปลกแล้วมันก็เลือกกินเม็ดเนื้อเนื้อในด้วยนะไม่ยอมกินเปลือกด้วยนะเออเปลือกวางไว้ก็ไม่ยอมกินดูสิ
ค่ะ <laughs> คุณ
มันเป็นหมาฉลาดเนาะ
แหมมันแทะได้ที่ไหนละหนามแข็งขนาดนั้น
เออ